ทำไมเราถึงจะต้องเรียนหนังสือเอาตั้งใจฟัง มีชนชั้น กั้นขวางทางสว่างค่ำมีน้ำคำชาวนา น่าสงสาร มีความจน หน้าดำซ้ำทรมาน มีสายทานแห่งยากไร้ ไหลเชี่ยวหล่น มีหยาดเหงื่อเนื้อหนังฝังดินแน่น มีสายแนนบุญผลามาล่องหน มีขายข้าว มาเลี้ยงควายช่วยยากจน มีหมองมน ทนยาก ลำบากไป ไม่อยากพ้น ชนเพาะปลูก หรือลูกรัก ไม่อยากพักชีวิตสิทธิ์คว้าไขว่ ไม่อยากมีเพลาข้าเป็นไทย ไม่อยากได้ ศักดินา ข้าเฝ้ารอ บันไดดาวก้าวสูงพยุงร่าง ลูกต้องสร้าง ชั้นขั้น เป็นชั้นช่อ การศึกษา คือสิ่งเฝ้าเคล้าพนอ ให้ยศยอให้ยอยศ ปรากฏจริง หนุ่มชาวนาปริญญาน้ำตาแห้ง พลังแรงการเรียนเขียนอ่านศิลป์ ชั้นชาวนายกระดับฉบับจริง ความจนทิ้งเพราะศึกษา วาสนางาม ลูกๆที่รักของแม่ เข้าใจคำว่าทำไมต้องเรียนหนังสือหรือยัง ตอบตัวเองได้หรือยังคะ ทำไมต้องเรียนหนังสือเรามีชนชั้นชาวนาเมื่อกี้นักร้องที่เป็นที่เป็นเอ่อเขาเรียกนักร้องอะไรเมื่อกี้เพื่อเพื่อชีวิตใช่ไหมคะคุณนคร เขาร้องด้วยความสะเทือนใจ เพราะว่าเขาไม่มีปริญญา เมื่อมีปริญญาแล้ว ชนชั้นชาวนา ก็จะไม่ถูกเหยียบย่ำลูกหลานชาวนาหยาดเหงื่อแรงงานชาวนาจะต้องลุกขึ้นมาตั้งใจเรียนหนังสือ แม่หวังว่า ลูกๆของแม่ทุกคน จะพาตัวเองเรียนหนังสือและสามารถที่จะเป็นช่อชั้นการศึกษาและสูงส่งต่อไป ขอเสียงปรบมือให้ตัวเองดังๆค่ะ เอ่อ